ขอบคุณจ่ายยา
เป็นหมอลำคือแม่ป่ะเนี่ย เป็นหมอลำป่ะเนี่ย
เป็นหมอลำกระบอก
สาวแม่คือเบิร์ดพอเนี่ยโอ้ยกินคือเบิร์ดพอเนี่ยวะ
เออ ต้องห่อนต้องบอก
เออเบิร์ดพอ
ตะเกียบตะเกียบ
สวัสดีครับ คุณวรชัย
เอาอาลามาหอดก่อนเลย
อยากจะถ่ายคลิปจะเบิ่งหมอกก๋วยเตี๋ยวพนักงานตำหมอกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ยากดิ
เอาแซ่บๆคอยกระยาขึ้นกันด้วยนะ
เดี๋ยวเห็นเขา ที่ไหนเนี่ยมีมึง
นี่รุ่นไปสิงคโปร์นี่ แล้วได้ยินคารวะแต่ก็เป็นหมอลำคณะแรกด้วยที่ไปต่างประเทศสมัยนั้น นี่อันนี้คือมือเบียดด้วยครับ นี่มือเบียดสาวน้อยไปเมื่อพศ
29
2529
นี่นะ
แมน มือเบียดสาวน้อยครับนี่เห็นบ่
ระดับตำนานเลย
แมน เพราะไอ้อูเราเห็นนุ่มจูรับแม็กกี้เขามานี่ตอนนั้นมาสาวน้อยมีดนตรีคนพิการเขาจะลังสิพี่อูเห็นไปคอมเมนต์อยู่เห็นบ่ รับบ้างแต่รุ่นแรกแล้วไอ้น้อเนี่ยเห็นบ่ดูแลกันความสามารถนี่ครับ
รุ่นแชมป์รุ่นแชมป์
รุ่นแชมป์เล่นบ่นี่ โอ้ วันนี้พี่อูนะครับผู้หาพี่อูให้เอาเสียงมาซอย ครับ มาซอย ดีลูกสวัสดีจ้า
ไม่เอาจะกินแห้ง
ช้างช้าง ไม่ให้น้องคนนั้นไป
นี่แล้วอีหลาใหญ่นี่แล้ว ไล่สดอีหลาย ใส่จังไหนมีแต่ XL อ่ะ หนูใส่ไซส์ S สิหนูตัวเล็กเพียวขนาดนี้อ่ะ ใช่
โอ้ยฮอนฮอน
สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับคลิปที่
กินเผ็ดมาก
สวัสดีคลิปที่ 7ของเมื่อกี้
ขอโทษเอฟเฟกต์มันออก มันเร่อ โอ้ยมันไม่มารยาทแห้งอ่ะ ได้
ไม่ชวนพ่อเลย
เอาผู้จัดการกินบ่นี่
อ๋อผมอิ่มทิพย์ตัวครับ
โอ้น่าจะ กิน <laughs> เดี๋ยว บ่ <laughs> ยังเหรอลูก
เกี่ยวอะไรกัน
<laughs> ผู้จัดการพ่อกับอิ่มทิพย์พ่อโจกับพ่อกินผู้จัดการกับพ่อต้องกินเพราะอิ่มทิพย์
ว่ากิน
อืม
เพราะว่าตอนนี้กำลังเข่าคอดอยู่
ฮะ คลอดยัง ฮะ
เอาลดไขมันแล้วเนาะ
ดีใจนะ รถคลอดรถไขมัน
น้องละน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ทำไมไม่ใส่ชุดสีเหมือน เขาคือจังไหนเฝ้าที
คนสวน
โอ้คนสวย
ปีนี้เศร้าล่ำแล้ว
อืม
เขาให้เศร้าขึ้นเขาว่า อายุหลาย
เออ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเออ
เออ
อืมได้เด้อแรงแรงมาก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 
เออ เออ
แรงมาก
มื้อนี้บอสเพิ่นเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว น้องๆสมาชิกทั้งเก่าและใหม่ครับมื้อนี้มาปฐมนิเทศเนาะโอ้ สุดยอดเลยครับ อาจารย์กินไปก๋วยเตี๋ยว
กินแล้วครับ
กินแล้วมั้ย
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ไม่อิ่มเพิ่มได้แบบบุฟเฟ่ เมื่อยบ่ครับแม่ครัวแม่ค้า
เมื่อยุคห้าตะวันเอา
เอา แสดงว่าพากันหิวนี่นั่งโดนแล้ว เอาสู้ๆนะครับคุณแม่ เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นมี พิเศษลูกชิ้นบ่พิเศษลูกชิ้น จัดให้ได้เบิดครับ
แม่เส้นมี
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บอสเพิ่นสัมภาษณ์น้องๆมาใหม่เนาะ
มุกนี่เอ้าคนละพุทธ บ่าวคำร่วง บ่าวคำร่วงเนี่ยมาเป็นสมาชิกสาวน้อยแพงเลยบ่ ได้เป็นเลี้ยวบัดนี้บ่ได้เด้บัดนี้ สิมาคงมาเคียงมา
บรรยากาศมื้อนี้รู้สึกเห็นแล้วอบอุ่นครับ
เป็นรวงๆไว้นะ
บ่ได้เพราะว่าเป็นสมาชิกมีปลายแขนข้อเลยนี่ตะกี้เป็นยูทูบเบอร์ทั่วไปเห็นบ่ล่ะ
พี่น้องครับ อันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้คืออะไรครู
อันนี้คือลูกศิษย์ ผู้ร่วมนี่แหละ
โอ้สวัสดีครับ
เอาข้าวสารมาฝาก
กินน้ำค่ะสามสอบ
เอาข้าวมาฝาก3 กระสอบเห็นว่าเห็นเพิ่นบอดพูดว่าค่าใช้จ่ายค่าอาหารตั้ง900,000
ป้า เราก็ดีแท้ แมนครับขนาดว่าที่แล้วซ้อมวันเวลาที่ไม่เยอะเด้
ก็เลย อืม
แล้วก็บุคลากรยังไม่เยอะขนาดนี้
อืม
ครับ
ก็เลย เอาข้าวสารมาฝากนี่ข้าวเหนียวทั้งเบิดหอมๆอร่อยอร่อยไป
โอ้ยเป็นนางบุญนางคุณเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวว่าของเมอสมอผลเด้ออาทิตย์หน้ายังเอาได้หกสอบพยุทธฝากมา
มากแค่ไป เลือกหลากมาหลากลงมา
ยายอวดยายอวดเด้อยายอวดมาเว้ยพอยายอวดมันต้อง12แม่
เลี้ยวหกสอบ
พอยายอวด6ยายจวนอีก
เออ
6ลูกเบิดปีแม่อยู่นี่ตลอดแม่
เออ
เออ ครับพอยายอวด6ไม่ยายจวนอีก6 12ก็ตามนั่นตัว ลูกสาวก็อยู่นี่แม่อยู่นี่เบิดปีแม่ลูกสาวหาเงินให้ปีละจักแสน
เออ
เออก็ให้มาน้องนุ่งทีมงานบริวารได้กินตัว โอ้ยแล้ว
ผู้ใดได้หลายก็ดูแลตัวมันบ่
แม่นยายอูดเล่าสุดยอดเลยอีพอข่อยแล้วสุดยอดเลย12สอบเด้อพอเด้อขอบคุณหลายๆล่วงหน้าพอ
รับถ่ายรูปภาพนิ่งไว้นั่นนะ
มาเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถ่ายให้
เอาผมตั้งนี่ดีกว่า
ก็เลยกลายเป็นผู้รับนั่นนี่
น้องหลาถือไอ้เลยไอ้ถ่ายรูปบ่ได้
ไปทำงานอยู่ นิ่งเหรอเนี่ย
เอาอาจารย์รูปเข้าด้วยครับ นิ่ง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 หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคครับ
ผมต้องว่าจะได้ไหมนี่
ให้รจนากับเงาะมาจัด
ต้องขอบคุณบริผู้เขียนให้ผู้เขียนส่งให้เพจผม
รจนากับเงาะ
โอเคโอเค
ปีนี้เพชรบึงกุยน้ำยังรจนากับเงาะมา
ผมส่งให้เราละ
เออ โอ้คือได้คู่ขาใช่ปะ
หลังบ้านบอก
เอาไปลงเดี๋ยวล้างบ้านอยู่ล้างบ้านช้างไป ช้างพาไป
ต้องเอารถไป
เอาลงไป
เอารถนั่งไปเลยลาไปครับไป
ขับไปแล้วก็ถอยขดาเข้าให้ช้างจัดการไป
หลังบ้าน
ไหนล่ะไอ้อินดี้มานี่ลูก เพราะว่าพ่อจะให้ไปกับพี่ช้าง มีรถแห่หน่วยสองลุยเลย
พี่ช้างที่แกบอก
ลุยเลยอินดี้ ไปอินดี้
แต่ว่าอันนี้3 วันนี้คือไปแทนพี่ก่อนเพราะว่า
แมน
เออ
พี่ต้องลงกทมกับบอส
ไปสร้างไป
ใช่ใช่
พี่ไม่ว่าง
ลุยเลย
พี่ไม่ว่างเพราะบอสไม่
ต้องเผื่อใจ
โอ้
มันอาจจะไม่มีก็ต้องเผื่อใจอะไร
คือโยนใหม่ใหญ่ให้ใช่วะแน่นอนดีๆวะ
ตั้งใจ ไปลุงกับพี่เข็มพี่เข็มไม่ใช่ปะ
พี่เข็มไปแล้วพี่เข็มไปแล้ว
พี่ใหญ่อยู่ไหน
เข็มเราไปหาหมอ
พี่เข็มไปหาหมอแล้ว
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวโทรบอกไอ้แล้วไป
นุ่มโจบกลับปล่อยมาลงสนามเลยเอียง
เนี่ย อุ้ย
เอียงกัดหัว
บ่ธรรมดา
เอียงตอมหัวนี่หน้าผาก
สันธรรมดาสิครับปล่อยได้ยังไงเนาะรู้เลยไหมรู้ไล่เส้นแกเลยไหม รู้ความสามารถไหมอันนี้พี่บอลหน่วยสอง
หนึ่ง
หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งน้องคนทักมาหาผมอยู่
หน่วยหนึ่งวรชัย
พอดีจะไล่ว่าเพิ่นพันเพิ่น
เนี่ยเดี๋ยวจะ
กดผ้าไป
ให้ลุยงานเลย เสียงมันมาตรฐานเลยล่ะนี่
หนุ่มน่าจะรวย
ว่าไม่ลองดีก็พี่ช่างไปละ ไอ้ยะ
พี่ช้างเหมาะกับเป็นการเป็นผู้จัดการ
ว่าพี่ช้างเป็นเราจะเอาพี่ช้างไปเป็นใช้วงใหญ่นู่น นะโอ้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนี้เที่ยงไหน
เสียบเลยครับ
อ่ะอีก2 นาทีค่ะ
อยากกันไปกินตัว
ยังมา
เข้าที่เดิมนะคะ
จะเที่ยวให้จะถวยเนี่ย เยินไปเยินสวัสดีครับมาพูดดีนะ มีบ่ถวยสินี่เอาถ้วยมาให้เนี่ยเอาถ้วย บ่เอาโฟมดิ เอาถ้วย หมูเนาะ เอามาถ้วยนึงแซ่บ พิเศษ เย็นไปเอาถ้วยมาด้วยจะไปเอาเงี้ยนั่น โอ้ยเขาน้ำคือพวงเลยเนาะ ง่ายไหม
ลูกหลาน
ไป แม่นายคนนี้ มาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
พ่อโจ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกบางกอกพี่ไปประจำเด้อ เออเออ
บอได้ลองเพลงหยังก็ต้องยอดใส่เด้ พ่อสิไปอ่ะ ย่างอก
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
จะเชื่อรถไฟจะไปกินอะไรดี จะล่อไหมล่ะ <coughs> จะมาล่อหาดูคนล่อ
ไปกินเขา อย่าดึง
ฮะ
ไหมล่ะ
อย่าดึงมันเป็นอันนั้นของสำคัญนะนี่
นี่ ล่อดีกว่า ยัง
งอกนี่
ไปติมคอควายคืออะไร
ผมว่าพอกับงอกไรดอกลูก
ลาก็ยังทิ้งงอกมันสิงอกขึ้นอีก ลาก็อยากเอาออกก็จริงงอกก็เก่า เออเมียนจ้ะ
หัวจักอยู่ตัวนี้
พ่อสิไปงานตอนไหน
พอ ไปเนี่ยจะน้อยเนี่ย
เอาเถอะวะ
มันบ่ไกลดอกเรียนจากนี้ไป
ตัว10 นาที
30 กิโล
โมเมนหาสิบ
อุ๋งอิงมีผมงอกปะนะ
ได้ ผมเหนียวสับ
แม่นี่เรียนตัวละนี่นางลงลูกนางลง
พ่อโจสิแกล้งลาบ่เอา
ว่าไปนางลงเดี๋ยวว่านางลงนางลงพอดีว่านั่น
บอยบ่แกล้งจะได้พ่อกับมีเงิน อันนี้ขอบคุณจากพี่สองเนาะ
พ่อ
แม่น
นี่ขอบคุณพี่สองด้วยอีกเด้อ
อุ้ยหมักกระท่อน
ครับ
ด็อกเตอร์เราสิไปนั่นเลยเราสิไปอัน
ขอบคุณอภัยลากไม่
เราสิไปเป็นนิยับ